Roithai Idea.
สวัสดีค่ะ พบกับซู่ชิงและ Roithai Idea ค่ะ พูดถึงเมนูไข่ลูกเขยนะคะ เป็นเมนูจากความทรงจำในวัยเด็กของหลายๆคนเลยค่ะ ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ก็ตามนะคะ ว่าทำไมถึงเรียกว่าไข่ลูกเขย แต่ว่าเมนูนี้ก็ฝังใจเด็กๆหลายคนจนโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังชอบอยู่นะคะ วันนี้ซู่ชิงก็เลยอยากจะมาทำเมนูไข่ลูกเขยค่ะ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนรสชาติหวานๆของไข่ลูกเขยเนี่ยให้กลายเป็นรสชาติเผ็ดๆแซ่บๆด้วยการใช้รอยไทยมาช่วยทำยังไงไปดูกันค่ะ เมนูของเราในวันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเมนูในความทรงจำของวัยเด็กหลายๆคนให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ด้วยการที่นำไข่ลูกเขยที่รสชาติหวานๆนะคะ มาเพิ่มความแซ่บกลายเป็นลูกเขยราดพริก เราจะใช้รอยไทยซอสผัดกะเพราค่ะ อย่างอื่นนะคะก็จะมีพริกเหลืองค่ะ มีพริกชี้ฟ้านะคะ ผักชี น้ำมันมะกอก น้ำเปล่า แล้วก็แน่นอนไข่ลูกเขยค่ะไข่ลูกเขยนะคะ อันที่จริงก็คือจะเป็นไข่เป็ดนะคะ เอาไปต้ม แล้วก็เอาไปทอดแบบดีฟรายนะคะเราจะเริ่มจากการทำซอสกันก่อนนะคะ โดยที่เริ่มจากการใช้น้ำมันค่ะ น้ำมันมะกอกประมาณสักช้อนหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปในกระทะของเราก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ พริกเหลืองของเราเนี่ยใส่ไปเฉยๆไม่ได้ค่ะ เราจะต้องผัดมันด้วยนะคะ เพื่อให้กลิ่นของมันเนี่ยหอมขึ้นมานะคะ สังเกตนะคะว่าพริกเหลืองเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาด้วยทำให้ดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วเราจะตามด้วยซอสค่ะ เพิ่มซอสเข้าไปประมาณ1ช้อนพูนๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ เร่งไฟแล้วก็มาผัดซอสกันค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างในกระทะนะคะละลายเข้าด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ พอเราเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปในซอสแบบนี้นะคะ ซอสที่ได้เนี่ยก็จะมีความข้นกำลังดีเหมาะที่จะเอามาราดบนไข่ลูกเขยนะคะ ซอสเราจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดือดปุดๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวซู่ชิงจะลองชิมดูค่ะว่ารสชาติของซอสเราเนี่ยมันจะแซ่บเข้มข้นขนาดไหนนะคะ มีทั้งรสแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดมันทุกอย่างรวมอยู่ในน้ำซอสนี้ พร้อมแล้วเราจะไปราดเข้ากับไข่ลูกเขยแล้วก็จัดจานค่ะ เตรียมไข่ลูกเขยเอาไว้ในจานนะคะ ใบหนึ่งจะหั่นครึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ซูชิงจะเสิร์ฟเป็นทั้งลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ซอสของเรานะคะ ราดลงไป ราดซอสเสร็จนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าเพิ่มนิดหน่อยด้วยพริกแล้วก็ผักชีของเราค่ะ ปิดท้ายเพิ่มความน่ากินนะคะ ด้วยการใช้ผักชีมาตกแต่งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะและนี่ก็คือไข่ลูกเขยในเวอร์ชั่นโตแล้วนะคะลูกเขยราดพริกที่ใช้รอยไทยซอสผัดกะเพรามาช่วยค่ะ เราเปลี่ยนเมนูไข่ลูกเขยที่ผู้ใหญ่เริ่มจะชินกับรสชาติหวานๆให้กลายมาเป็นไข่ลูกเขยที่รสชาติแซ่บแล้วก็จัดจ้านเพิ่มขึ้นนะคะทำแบบนี้ได้ง่ายๆด้วยการใช้รอยไทยซอสผัดกะเพราเข้ามาช่วยค่ะรอยไทยไอเดียในตอนหน้าซูชิงจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกบ้างนั้นต้องรอดูกันนะคะวันนี้ซูชิงลาไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
Roithai Idea.
Ampolfood The Healthy Taste.